ตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่เป็นมิตรกับสหรัฐอเมริกา ทั้งๆทที่จีนเคยรบกับสหรัฐอเมริกาอย่างหนักหน่วงกับทหารอเมริกาในสงครามเกาหลี และจีนยังส่งความช่วยเหลือทุกอย่างให้แก่เวียดนาม หันไปจัดตั้งอาเซียนขึ้นมาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ก็คือ หก ปีก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคมเท่านั้นเองนะครับ อย่างไรก็ตามแม้ว่าสหรัฐ และจีนจะปรับท่าทีเป็นมิตรกันแล้ว ทางไทยเองก็ยังละล้าละลัง เพราะว่าเราเกลียดกลัวจีนอย่างหนัก ละล้าละลังที่จะ ดำเนินความสัมพันธ์ปกติกับจีน เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่ไม่มีใครจมลงได้ เพราะมันเป็นแผ่นดินนะครับ สงครามเวียดนาม สงครามในอินโดจีนถูกต่อต้านจากแทบทั่วโลก รวมทั้งจาก คนไทย ก็เริ่มมีกระแสต่อต้านสงครามเวียดนาม แต่กระแสต่อต้านสงครามเวียดนามที่หนักที่สุดในช่วงที่ เรา เคลื่อนไหว สิบสี่ ตุลาคมนั้นมาจากในสหรัฐอเมริกาเองนะครับแต่เป็นอนารยชน เป็น ยักษ์เป็นมาร แต่ว่านิทรรศการจีนแดงที่ธรรมศาสตร์นั้นให้ภาพของจีนที่เป็นสังคมนิยม จีนที่เป็น โลกที่สามที่ประสบความสำเร็จในระบบสังคมนิยม มีภาพของทางเลือกของการพัฒนาอีกภาพหนึ่ง ทั้งสองค่ายก็เป็นฝรั่ง แน่นอนในฝ่าย สหรัฐนั้น มีญี่ปุ่นอยู่ด้วย ญี่ปุ่นไม่ใช่ฝรั่ง ในค่ายโซเวียตนั้นมีจีนอยู่ด้วยในตอนแรก จีนไม่ใช่ฝรั่ง สหรัฐก็คือค่ายของฝรั่ง ค่ายของโซเวียตก็คือค่ายของฝรั่ง ฝรั่งนั้นเราเรียกว่าตะวันตก คำว่าตะวันตกหมายถึงอะไร ตะวันตกก็หมายถึงยุโรป และดินแดนที่ชาวยุโรปไปอยู่ เราเรียกว่าประเทศที่เพิ่งได้เอกราช ประเทศเอกราชเกิดใหม่ ประเทศตะวันตกก็เปลี่ยนคำนิยามตนเอง จากที่เป็นเจ้าอาณานิคมก็เปลี่ยนมา ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้ปี สองพันสิบห้า ก็อีก หก ปีข้างหน้านะครับ อีก หก ปีข้างหน้าจีนตั้งใจเอาไว้